Brave Finish
โอ้ย
เทอไรเดโน Brave Finish
แบบนี้ก็จบเห่แน่
ถึงจะดูเคร่งไปนิด แต่อุสึเซมิมารุก็พูดถูกนะ
คราวนี้ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น สินะ
ใช่ อย่าให้เขาจับผิดเราได้อีกดีกว่า
ถ้าจะบ่น ก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นั่นแหละ
Yes ใช่ใช่ ถึงเขาจะเคร่งไปสักหน่อย แต่ก็เป็นพวกเรานะ โกเองก็คอยช่วยเหลือขบวนการจากในเงามืดด้วยเหมือนกันนะ
จะว่าไปแล้วดูเธอจะเข้าใจเขาจังนะ
เออเหรอ เออ
Perfect เหรอ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ต้องเป็นคำที่ดีมากแน่ขอรับ เหมือนข้าน้อยจะได้รับความไว้ใจขึ้นมากแล้วสินะ ท่านอามี่ <laughs> อืม
ガブガブ噛みつけガブティラガンガン打ちまくれパラサガンこっちと激突してこっちザクザク刀でザク取るドリルで。